อ่ะ ให้พี่โบนมารับก็ได้อ่ะเส้นจังอยู่แถวเลียบด่วนพี่โบนมารับปะ
เดี๋ยวไปพร้อมพี่โอ๊ตได้ไหมครับ
มาพร้อมกันแต่มาคนละคันได้ไหมล่ะ
อยากไปคันเดียวกับพี่โอ๊ตครับ
คันเดียวเหรอ
ใช่ครับ
ให้เส้นจังนั่งหน้าหรือนั่งหลังอ่ะ
พี่เส้นจังอยากนั่งตรงไหนครับ
ไม่นั่งบนหลังคานะ
อยากนั่งตักไหมครับ
เขาให้ฉันนั่งตักอ่ะพี่โอต้องทำไงอ่ะ
เขาแค่ถามค่ะ
เขาถามเขาก็มีใจค่ะ
เส้นจังลองตอบดูสิคะ
พี่ให้หนูนั่งตักเหรอ พี่ไม่กลัวหักเหรอ
หืม
เบาะหัก
อ๋อเบาะหักไม่ครับ ถ้าหนักไปเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นพี่โอ๊ตมานั่งแทนครับ
ไม่หนักค่ะเดี๋ยวเส้นจัง หาอะไรไปลองเอา อย่าเล่นกับระบบนะคะพี่เส้นจัง ก็ไม่
เปลี่ยนเป็นให้แบบว่า ให้พี่โอ๊ตนั่งตักเส้นจังด้วยได้ไหมครับ
เส้นจังนั่งตักพี่โอ๊ตละกัน
เส้นจัง ไหวไหม พี่โอ๊ตไหวไหม
เส้นจังนั่งตักสองคนเลย
ไหวแหละแต่ว่า โบ๊ทยอมหรือเปล่าล่ะ
ไม่ไงก็คือพี่โอ๊ตนั่งตักโบ๊ทไงแล้วโบ๊ทนั่งตักพี่เส้นจังอีกทีหนึ่ง
ซ้อนสามเหรอ
โดนจับไหมฮะ
ในพิธีเลยนะ
เส้นจังกลัวตกอ่ะ เส้นไม่ปักไม่ไหว โดนจ้า แล้วใครจะขับอ่ะ
ก็เดี๋ยวผมขับไง
หรอ
ใช่
กลัวจะเจอลูกระนาดหลายลูกเลยสิ
เออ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 
ฉันจะจินตนาการแล้วนะ จะจินตนาการแล้วนะ